ตั้งใจมาหลอก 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 ยอมรับว่าตั้งใจมาหลอก ทุกคำที่บอกล้วนแต่หลอกล้วนแต่ลวง ยอมรับว่าต้องการแค่ควง ไม่รักไม่ห่วง อย่างที่พูดออกไป วางแผนการเอาไว้ตลอด ต้องการแค่หลอก ไว้พร่ำพรอดเมื่อเหงา วางแผนการว่าจะไม่เอา เป็นเรื่องเป็นราว ผ่านมาแล้วผ่านไป เสือผู้หญิงที่จริงทรนง พูดตรงๆวันนี้ขาดเธอไม่ได้ เคยคิดว่าแค่หลอก วันนี้มีเธอในใจ ค้นพบรักอันยิ่งใหญ่ หัวใจมีไว้แค่เธอ อยากรักเธอนั้นไปตลอด ขอมีเธอตลอด จนสิ้นลม คำพูดยิ่งฟังยิ่งตรม เอามาบ่ม มาเป็น ทมจิตใจ เสือผู้หญิง ที่ยิงและทรนง ขอพูดตามตรง วันนี้ขาดเธอไม่ได้ ที่เคยคิดหลอก วันนี้ไม่ได้อยู่ในใจ ค้นพบรักอันยิ่งใหญ่ หัวใจมีไว้แค่เธอ อยากรักเธอนั้นไปตลอด ขอมีเธอกอด ตลอดไป จนสิ้นลม คำพูดยิ่งฟังยิ่งตรม เอามาบ่ม เอามาถมรักเรา